ระวังสิ้นสุดทางเลือก ถ้าพรุ่งนี้ เราไม่มีงานทำ สิ่งแรกที่เราควรทำคืออะไร เราอยู่ในยุคที่คนทำงานแทบจะไม่เหลือทางเลือกอีกต่อไปแล้ว หลายๆครั้งผมก็เห็นนะครับน้องๆที่ติดตามผมแล้วก็สอบถามเข้ามา เวลาเกิดวิกฤตอย่างเช่นช่วงโควิดที่ผ่านมาเนี่ยบริษัทก็ต้องเทเขาออกมาตกงานแล้วถึงแม้จะได้เงินก้อนก็ยังไม่รู้อีกว่าจะเอาเงินไปทำอะไรบางทีเราต้องกลับมาดูนะฮะว่าคนที่ยังไม่ตกงานหรืออยู่ในสถานการณ์ที่บริษัทเริ่มมีปัญหา เราควรต้องทำอะไรบ้าง การเปลี่ยนแปลงตัวเอง มันไม่ต้องพูดกันอีกต่อไปแล้วครับเพราะถ้าไม่เปลี่ยนแปลงตัวเองแทบจะไม่มีทางรอดเหลืออีกต่อไปแล้ว งานปัจจุบันงานอนาคต หรือแม้กระทั่งงานในวันพรุ่งนี้เนี่ยระยะใกล้ๆเนี่ย มันมีความเสี่ยงทั้งหมดภูมิคุ้มกันที่เรามีคืออะไร ทรัพยากรที่เรามี ศักยภาพที่เราเก็บมาตั้งแต่เด็กจนถึงวันนี้ มีอะไรบ้างที่มันยังไม่ได้เอามาใช้ มีอะไรบ้างที่เหลืออยู่และไม่เคยได้ใช้เลย จุดเริ่มต้นที่ดีมันต้องเอาตรงนี้ก่อนละมั้ง ที่จะเป็นจุดที่ทำให้เราเนี่ยเดินไปข้างหน้าต่อไปได้ ยกตัวอย่างง่ายๆนะครับ ถ้าเราอยากรู้ว่าเรามีทางเลือกในชีวิตวันนี้ไหม checklist ง่ายๆก็คือถ้าไม่มีเราอยู่ในองค์กร เขาหาคนมาแทนได้ไหม ถ้าตอบได้เลยว่าหาคนมาแทนได้นี่แหละครับความเสี่ยงถ้าเราไม่อยู่ในองค์กรนี้แล้วหรือเขาไม่อยากได้เราแล้ว มีใครอยากได้เราไหม ถ้าไม่มีใครอยากได้เรานี่ก็เป็นอีกความเสี่ยงเช่นเดียวกัน นี่ครับ2 checklist ง่ายๆว่าเราจะรอดหรือไม่รอด ผมก็อยากให้ทางเลือกกับพวกเราตั้งแต่วันนี้แล้วกันว่า ถ้าสมมุติเราเจอ checklist ไปแล้วแค่2ข้อแล้วติดข้อใดข้อหนึ่งหรือติดทั้ง2ข้อ เริ่มต้นใหม่ดีกว่า เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่ลำบาก เริ่มต้นตั้งแต่เรายังอยู่บริษัทอยู่ เริ่มต้นตั้งแต่เรายังมีงานประจำทำอยู่ ลองมองดูซิว่า เราสามารถทำอะไรเพิ่มเติมได้ไหม ลองมองต่อไปว่า career path เราเนี่ย ถ้าเราทำแบบเดิมต่อไปมันมีความเสี่ยงมากขึ้นหรือเปล่า ขยับขึ้นข้างบนหรือจะขยับออกข้างๆลองดูสิครับว่ามันทำได้ไหมทักษะอะไรที่ต้องสร้างทักษะอะไรที่ต้องเสริมทักษะอะไรที่มีแล้วต้องโยนทิ้งเพื่อจะต้องเริ่มต้นเรียนรู้จากทักษะใหม่ๆผมคงบอกเราไม่ได้หรอกครับว่าทักษะอะไรบ้างจำเป็นกับอาชีพเรา เราต่างหากที่ต้องเป็นคนบอกตัวเราเอง ว่าเส้นทางที่เราจะไป ทักษะอะไรที่ต้องใช้ ทักษะอะไรที่ต้องมี และทักษะอะไรที่ต้องเททิ้งไป มันอยู่ในยุคที่ เราต่างหากที่ต้องรับผิดชอบชีวิตเราเองมันต้องเปลี่ยนอ่ะต้องคิดเสมอว่าพรุ่งนี้อาจจะไม่มีเวลาหรือไม่มีช่องว่างให้เราเหลืออยู่แล้วก็ได้ ต้องคิดตั้งแต่วันนี้ว่าถ้าพรุ่งนี้มันแย่มากเงี้ยวันนี้เราจะต้องทำยังไงให้พรุ่งนี้มันไปต่อได้ จริงๆมันเป็นเรื่องที่เราต้องกลับมานั่งคิดเหมือนกันนะครับว่าเวลาสถานการณ์ที่เลวร้ายเราชอบบอกว่าเราก็เลวร้ายไปกับสถานการณ์ ผมมักจะอยากให้เรามองอีกมุมหนึ่งมากกว่า ถ้ามันเลวร้ายจริงอ่ะทุกคนก็เลวร้ายใช่ปะแต่ถ้าเราเตรียมตัวมาดีอ่ะเราจะเลวร้ายน้อยกว่าเขานะ เราจะมีโอกาสรอดมากกว่าเขานะ เพราะทุกๆโอกาสมันจะเกิดขึ้นท่ามกลางวิกฤตเสมอ วิกฤตทำให้หลายๆคนน่ะบาดเจ็บล้มตายแต่คนที่มีภูมิคุ้มกันดีกว่าจะรอดเว้ยเฮ้ย เงี้ยเราต้องมาหาทางรอด แล้วก็หาทางไปต่อ ไม่ใช่มารอตายไปพร้อมๆกับคนอื่นเวลาวิกฤตมันมาถึง